ริชชี่จัดงานปาร์ตี้วันเกิดสุดน่ารัก ก๊อตสวมมงกุฎให้เป็นเจ้าหญิงคนเดียวในใจ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม นางเอกสาวอย่างริชชี่อรเนตรได้จัดปาร์ตี้วันเกิดแบบอบอุ่นและสุดน่ารักมากๆ โดยมีก๊อตอิทธิพันธ์มอบมงกุฎให้เป็นเจ้าหญิงในใจเพียงคนเดียว ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคู่เลยนะครับคุณผู้ชม ที่หวานเสมอต้นเสมอปลายมากๆเลยนะครับสำหรับคู่ของก๊อตอิทธิพันธ์กับริชชี่อรเนตรนั่นเอง ซึ่งมีภาพและคลิปน่ารักน่ารักโมเมนต์ต่างๆ มาให้แฟนคลับอยู่ได้ตลอดเวลา ซึ่งแฟนคลับเห็นแล้วก็ยิ้มตามกันทั้งคู่เลยนะครับผม เพราะทั้งคู่รักและดูแลกัน และให้กำลังใจกันตลอดเวลาเลยทีเดียวก็ว่าได้ ซึ่งล่าสุดในงานวันเกิดของสาวริชชี่ ซึ่งตรงกับวันที่ หก กันยา แฟนคลับก็ได้จัดปาร์ตี้วันเกิดเล็กๆ แต่ดูแล้วอบอุ่นมากๆอย่างแน่นอน และมีหวานใจอย่างก๊อตมาร่วมอวยพรด้วย และซีนโรแมนติกและหวาน ที่ทำเอาหลายๆคนต่างคนต่างอิจฉากันเลยก็คือหนีไม่พ้นซีนสวมมงกุฎให้กับริชชี่นั่นเอง ซึ่งงานนี้หวานใจอย่างหนุ่มก๊อตก็ไม่พลาดที่จะอวดโมเมนต์หวานๆในวันเกิด ด้วยการลงรูปคู่พร้อมข้อความอวยพรผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า Happy Birthday to you ส่วนทางด้านอินสตาแกรมส่วนตัวของนางเอกสาวอย่างริชชี่เองก็ได้ลงภาพคู่กับหนุ่มก๊อตรวมไปถึงโมเมนต์และบรรยากาศที่ได้ฉลองวันวันเกิดกับแฟนคลับอย่างอบอุ่น ซึ่งหลังจากที่สาวริชชี่ลงภาพดังกล่าวไป ก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนคลับ ก็เข้ามาร่วมอวยพรกันอย่างมากมายทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเราก็ขอย้อนหลังวันเกิดให้กับสาวริชชี่เช่นกันนะครับผม